ผมชื่อโรมฤทธิไกร ผมถูกหักหลัง ผมจะกวาดล้างพวกมันให้หมดไปจากโลกนี้
เหยื่อหลายรายที่ถูกฆ่าเป็นพวกมาตุลี องค์การมาตุลีเป็นองค์การลับที่มีสมาชิกเป็นอาชญากรระดับชาติ ทุกครั้งที่มันฆ่าใคร อินทรีแดงจะต้องทิ้งนามบัตรไว้บนศพเสมอ แต่จนถึงบัดนี้เราก็ยังไม่รู้สักทีว่าตัวจริงของมันเป็นใคร
ผมว่าอินทรีแดงเนี่ยต้องเป็นคนที่เชี่ยวชาญทั้งดาบและก็ปืน คนที่เขาแสกหน้าได้ทุกนัดเนี่ยต้องไม่ธรรมดา
หรือว่าเราต้องมีวีรบุรุษอย่างอินทรีแดงเอาไว้จัดการคนเลวๆพวกนี้กันบ้าง
วีรบุรุษเหรอครับสารวัตร ไอ้นี่มันฆาตกรชัด หนึ่งเก้าหนึ่งแจ้งว่ามีเหตุศูนย์เก้าในห้างคิดว่าอินทรีแดงต้องอยู่ในนี้แน่นอนทุกทีมรีบเข้าไปเช็คดู ตัวเหี้ยอะไรโผล่มาอีกตัววะเนี่ย
เราจนถึงตอนนี้คนชั่วมันหมดไปจากโลกนี้แล้วหรือยัง อินทรีแดงจะต้องฆ่าคนอีกสักกี่คนถึงจะพอ
พลายมหาการ